คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉิน 45 นาที ก่อนอื่นนะครับไปสรุปผลงานตัว VIP ที่ให้ไว้เมื่อคืนนะครับเป็นอังกฤษ U23 โคเชสเตอร์นะครับ U23 ก็ผลปรากฏว่า มีประตูในครึ่งเวลาแรก 2 ประตูนะครับก็สามารถทำกำไร ให้สมาชิกในกลุ่ม VIP ไปได้นะครับใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์ไปที่ @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับแล้วนอกจากนี้ทาง 45 นาทียังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ15 บาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด5คู่ต่อวันเพียง15 บาทเท่านั้นใครสนใจแอดไลน์ไปที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ ก่อนจะไป ฟังทัศนะคู่ VIP นะครับคือตอนนี้ผมมีส่วนลด50 บาทนะครับ ก็ท่านใดที่จะเข้ากลุ่ม VIP นะครับก็สามารถแคปรูปหน้าจอที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ไปติดต่อที่ LINE Admin @45over เพื่อขอเป็นส่วนลดค่าเข้ากลุ่ม VIP ได้50 บาทนะครับ วันนี้นะครับพาไปชมเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับลงแข่งขันเวลา 23.45 ก็ 5 ทุ่ม 45 นะครับเป็นการพบกันระหว่างอัตแลนตาเปิดบ้านรับการมาเยือนของยังบอย ก็ผลงานในลีกนะครับเจ้าบ้านลงแข่งขันไปแล้ว6นัดชนะ3เสมอ2แพ้1ได้8เสีย6มี11แต้ม อยู่อันดับที่7ของตาราง ส่วนทีมเยือนยังบอยนะครับลงแข่งขันไปแล้ว7นัดชนะ4เสมอ2แพ้1ได้ถึง17นะครับเสีย7มี14แต้มอยู่อันดับที่2ของตาราง ก็ Head to Head ทั้งคู่นะครับไม่เคย พบกันมาก่อนนะครับ ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนัดแรกอัตแลนตาบุกไปเสมอบียาริลมา2-2นะครับ ส่วนยังบอยก็เปิดบ้านเฉือนชนะแมนยูไนเต็ดไปได้2-1นะครับ วันนี้ทั้ง2ทีมก็มาเจอกันมาดูราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ1ลูกนะครับจ่ายน้ำ 0.84 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 1.06 ให้ทีมเยือนปัจจุบันราคาแฮนดิแคปได้ขยับไปให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 1.25 นะครับหรือว่าลูกควบลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำ 0.85 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 1.05 ให้ทีมเยือน เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่3ลูก จ่ายน้ำ 0.95 ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ 0.95 ให้ฝั่งต่ำนะครับก็น้ำเท่ากันนะครับเปิด3ลูก ปัจจุบันนะครับราคาสูงเต็มเวลาได้ขยับ ไหลไปเป็น 3.25 นะครับ3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับก็จ่ายน้ำฝั่งสูงล้นนะครับ 1.00 จ่ายน้ำ 0.90 ให้ฝั่งต่ำ เรามาดูราคาพูราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านชนะจ่าย 1.50 พูเสมอเต็มเวลาจ่าย 4.50 พูทีมเยือนชนะจ่าย 6.50 นะครับปัจจุบันราคาพูได้มีการปรับเปลี่ยนไปแล้วนะครับคือจ่ายให้เจ้าบ้านปรับลดลง 1.36 พูเสมอเต็มเวลาปรับเพิ่มขึ้นจ่าย 5.25 นะครับพูทีมเยือนชนะ ก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับจ่ายถึง 8.00 นะครับแทบจะปิดโอกาสยังบอยเลยนะครับที่จะสามารถบุกมาชนะอัตแตลันตาได้นะครับก็คือจากเรทราคาพูนี้ผมจะให้ทัศนคติว่าราคาพูชนะ 1.36 นะครับของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับก็การันตีอยู่ในหน้าบอลต่อนะครับที่จะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้อีกทั้งพูเสมอเต็มเวลายังจ่ายถึง 5.25 ก็ยังสนับสนุนอยู่ในหน้าบอลต่อนะครับสนับสนุนให้มีประตูนะครับ1ประตูมีแน่นะครับอัตแตลันตานะครับเรามาลุ้นประตูกันนะครับดังนั้น VIP วันนี้ไปสกอร์สูงอัตแตลันตาครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันทีใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์ไปที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นแล้วนอกจากนี้ทาง 45 นาทียังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ15 บาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด5คู่ต่อวันเพียง15 บาทเท่านั้นใครสนใจแอดไลน์ไปที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ ก่อนจากการวันนี้นะครับขอให้สมาชิก VIP ทุกคนโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆขอบคุณครับ